สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคลิปนี้เป็นสูตร สอง เม็ด มัดรวมสี่นอยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะต้องขอขอบคุณแล้วก็ดีใจ มากๆนะครับเพราะว่าในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้มาแบบมาสีนอยนะครับเนาะมากระจายแล้วก็มาในตัวเน้นด้วยนะครับผมวานนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามารับชมสรุปผลกันก่อนนะครับผม สำหรับผลเมื่อวานนี้นะครับนี่พี่ๆนี่ครับผม ก็ถ้าใครตามเมื่อวานนี้ขอแสดงความดีใจจริงๆนะครับผมเนาะผมให้ผมให้เด่นแปดเด่นเก้าไปนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เด่นแปดเด่นเก้าไปนะครับเน้นไปในนอยปกตินะครับเนาะนะครับก็มานะครับมานะครับเน้นไปในนอยปกตินี่ถือว่ามานะครับผม นอยเฉพาะกิจนะครับสองศูนย์เก้ากับเก้าหกนะครับเนี่ยมานอยแรกก็ตัวเน้นๆกันเลยนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าใครตามหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยครับนอยเฉพาะกิจนะครับ สองศูนย์เก้ากับเก้าหกนะครับเก้าศูนย์ก็มาในตัวกลับนะครับเก้าหกมาตรงๆในตัวเน้นนะครับ ส่วนพิเศษนะครับหกศูนย์ศูนย์กับแปดศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์ไม่มีนะครับก็แปดศูนย์ก็มาเข้าในตรงๆนะครับผมเนาะแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ นะครับพิเศษนะครับก็มาแปดศูนย์นะครับเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนปกตินะครับสองเก้าหกกับเจ็ดเก้านะครับก็มาเน้นๆอีกแล้วนะครับพี่ๆเนี่ย มาเน้นๆอีกแล้วเก้าหกนะครับแล้วก็เก้าเจ็ดอีกนะครับตัวกลับนะครับผม ก็มาอีกนะครับเมื่อวานนี้แล้วผมเน้นไปในนอยปกตินะครับเมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายนะครับ ก็มาเต็มๆนะครับเด่นเนาะวิ่งรูดที่เก้านะครับเด่นแปดนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมส่วน วี ไอ พี นะครับทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้ายนี่เราก็ยังมานะครับพี่ๆแปดห้านะครับแปดห้าตรงๆนะครับผมเนี่ย แปดห้าตรงๆเลยนะครับเมื่อวานนี้เด้งๆเลยนะครับเนาะเมื่อวานนี้เก้าหกนี่ตัวเน้นเลยนะครับเด้งๆเลยเมื่อวานนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมเนาะแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับวันไหนเข้าผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ วันไหนไม่เข้าก็ น้อยใจเหมือนกันนะครับน้อยใจแทนพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับแนวทางวันนี้ ตัวเด่นนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆตัวเด่นในโค้งสุดท้าย ผมให้ไปที่ สามนะครับ แล้วก็แปดนะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดนี้ ผมให้ไปที่ แปดนะครับผมก็ยังชอบแปดคิดว่าแปดน่าจะยังอยู่น่าจะยังไหลนะครับ นะครับแปดน่าจะยังอยู่เมื่อวานนี้ก็เก้าเดินดีนะครับแปดก็เดินดีอยู่เนาะเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับเด่นสามนะครับก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามห้า สามหกนะครับ ส่วนเด่นแปดวิ่งรูดที่แปดนะครับวันนี้ผมชอบนะครับก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แล้วก็แปดหกนะครับ สำหรับแนวทางนะครับถ้าใครชอบแบบชอบเล่นตัวเดิมนะครับก็ พิจารณาได้นะครับก็อย่างแปดนะครับเมื่อวานนี้ก็มีแปดศูนย์ แปดห้าเนาะนะครับก็แนวทางหวยฮานอยเขาชอบออกตัวเดิมนะครับพี่ๆเนาะนะครับอย่างซ้ำสามนี่ก็น่าจะหลายวันแล้วนะครับเนาะเบิ้ลซ้ำสามเมื่อวานนี้นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับอ้าวสามตัวยังไม่ได้เขียนเลยเนาะสามตัวยังไม่ได้ให้เลยนะครับ สามตัวนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนี้ผมให้ไปที่ ผมให้ไปที่เจ็ดก็แล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นนะครับ เจ็ดสามห้านะครับผม เจ็ดแปดสามนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้วันนี้นะครับ จะเน้นให้วันนี้ผมให้ไปในนอยพิเศษนะครับผมนอยพิเศษนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับถ้าใครไม่ชอบก็เอานอยเฉพาะกิจแล้วก็นอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี ได้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับส่วนที่ผมจะเน้นให้ ที่ผมจะเน้นให้นะครับก็จะมีนะครับหลักๆเลยก็สามห้าเนาะ แปดสามนะครับ สามห้าแปดสามนะครับแล้วก็ สามหกนะครับ สามหก แล้วก็แปดห้านะครับผมก็ยังชอบตัวเดิมแล้วก็ไม่แน่นะครับเนาะนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้นะครับก็ลองพิจารณาคู่อื่นนะครับพี่ๆเนาะ นะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางจะมาตัวไหนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับรับโชคเหมือนเมื่อวานนี้นะครับขอให้มาเด้งๆเนาะปังๆนะครับผมเนาะก็อยากให้พี่ๆทุกคนรับทรัพย์กันนะครับมีโชคลาภนะครับวันนี้นะครับก็มี มีแนวทางหวย ลาวพัฒนานะครับก็อย่าลืมไปรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ